สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูวุ้นถั่วลันเตาค่ะ น่าจะเป็นขนมสำหรับคนที่รักสุขภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำวุ้นถั่วลันเตากันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ต้มสุก อันนี้แนนใช้เป็นในกระป๋องนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบที่โฟรเซ่นมาแล้วก็เอามาต้มให้สุกเองก็ได้นะคะ สีก็อาจจะสวยกว่านี้หน่อยนึง นมข้นหวานค่ะ เกลือค่ะ ใบมิ้นท์ ผงวุ้นค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ น้ำเปล่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำวุ้นถั่วลันเตากันเลยนะคะ เริ่มด้วยอันนี้เลย เราก็ต้องนำตัวถั่วลันเตาเนี่ย มาปั่นให้ละเอียดให้เป็นน้ำก่อนนะคะ เอาเลย แล้วก็ นำตัวถั่วลันเตา ใส่เครื่องปั่นค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงค่ะ ใส่น้ำไปหน่อย นมข้นหวานค่ะ อันนี้จะรสชาติออกหวานๆมันๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่เป็นน้ำตาลแทนก็ได้ค่ะ อันนี้มากน้อยตาม ต้องการเลยค่ะ มานี้แล้วก็ใส่ใบมิ้นท์ไปดับกลิ่นตัวถั่วหน่อยนิดนึงค่ะ แค่ประมาณ 2-3 ใบพอแล้ว โอเคปิดเลยทีนี้ก็ปั่น โอเค ปั่นให้ละเอียดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปที่เราปั่นถั่วเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้อาจจะดูสีเขียวๆนิดนึง อันนี้แนนใส่สีน้ำลงไปนิดนึงค่ะ สีเขียวน้ำ ทีนี้เราก็ จะมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไป นี่ให้ร้อนๆนิดนึง อุ่นๆนิดนึง ใส่ผงวุ้นลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ก็รอให้เดือด แนะนำให้เดือดนะคะ ให้เดือดมากๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวตัวผงวุ้นเนี่ยมันจะละลายไม่หมด โอเค แค่ต้มให้เดือดแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัว ถั่วลันเตาของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะเทใส่พิมพ์ที่เราต้องการค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ จะเป็นแก้วเป็น แบบไหนก็ได้ เป็นถ้วยพลาสติกก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ ประมาณนี้ก็พอค่ะ โอเค แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวแนนขอเอาเข้าตู้เย็นให้มันเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้เลย วุ้นถั่วลันเตาค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แนนก็แกะจากแก้วแล้วก็เอามาซ้อนประกบกันแค่นี้เองค่ะ ใครจะแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ ทานกับวิปปิ้งครีมก็ได้ค่ะ อันนี้ถ้าใครอยากลองทำทานดูนะคะ ก็สามารถติดตามชมอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ